อีตุ๊ด จำให้ดีกระสุนมี6นัด นะกระสุนมันมี6นัด เรานับไปด้วยเวลาเรายิง คนยิงปืนทุกคนเนี่ยพี่ก็นับตลอดยิงปืนพี่จะนับตลอด การเล็งลองยิงให้ไวกว่าเมื่อกี้นะ ไอ้ที่จะบอกครูปืนเขาให้ว่ายิง6นัด ฟาดทีเดียวก็ใส่ไปให้6นัดเราต้องจำให้ได้ ว่า กระสุนเนี่ยมี6นัดและการเล็งเนี่ยและการเหนี่ยวไกเข้าหาช้าๆเราต้องนึกถึงว่าเราต่อสู้ มายิงต่อสู้ มาสเตอร์ใส่ให้6นัดเลยนะให้มันยิงเร็วไปเลยโดนไม่โดนค่อยว่ากัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีก
การจับการยิงเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรนิดหน่อย จับนี่ไม่ต้องเสีย ไม่ โอเค เดี๋ยวใช้ ถึงเวเลย
ยิงเร็ว ไป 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 หมดเคลียร์